คนไหม ต้องอยู่ทางนี้ โอ้ไม่มึงเหรอ
ฮะ มันไม่บานมากเลย อ้าวยังไม่ลงเหรอ อ๋อยังมีได้แค่ชื่อเนี้ยเหรอ
นี่มันชื่อไอ้เจ้านี่มันไอ้นี่ไง
ไม้พุ่ม
เดี๋ยวน้ำตกมีข้างหลังอ่ะ
อ๋อมี
เดี๋ยวไม้พุ่มระเบิด
อืมโคตรแรง
อันไหนพุ่มระเบิดข้างบนนะเหรอ
สามสามต้นนั้นนะครับ
อ๋อคือระเบิดข้างบนใช่ไหม
ระเบิดตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เราทำระวังลงให้ดีนะ
เนาะ เราไม่
เห็นผู้ช่วยบอยเขาบอกนะ
เนาะ
<laughs> เห็นผู้ช่วยบอยเขาบอกนะครับ
อ๋อ มันไม่ระเบิดพุ่มใช่ไหม
ไออยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลังหนังจอ
อ๋อที่พุ่มแดงใช่ไหม
อะไรวะเนียงไฟที่ตะเกียงตั้งป่ะ
ใช่ไหม
ไฟพะเนียง
เออเออเออ
ไฟพะเนียงมีสามกระป๋องมั้งครับ
อ๋อ
สวยแม่ไปลูก
เราอ่ะไม่ได้ดูบุญขนาด
ใช่ก่อนนี้มาเนี่ยอยู่แล้วหอมแล้ว
เออ เราไม่ค่อยได้ดู
สามงามไกล
กินข้าวละแกง
โอ้ยไม่ใช่ทีนี้บ้านเราอยู่กลุ่มก็พอ
ใช่
ใช่ไหมพี่เอก
จะจุดพลุรีบมาเลย
ใช่ไหมบ้านเราไม่ค่อยมีใครจะรู้
เจอไม้พุ่มอีก
เนาะอ๋อไอ้คุกกลมเนี้ยนะ
ใช่ครับ
นี่พี่ไม่ได้ดูนาน
ระเบิดนะ
ต้ม ต้ม
ยังยัง
โอ้แล้วก็ระเบิด
เออเนี่ยสวย มันสมัยบ้านนอกเว้ย สมัยนานๆที่บ้านนอก
ต้ม
ปิดหูรอก่อน
สมัยเราเด็กๆเว้ย
ต้ม
เด็กเด็กรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ดูเลยว่ะ ลูกไอ้ชายอ่ะ
อยู่ดีๆมันระเบิดมาอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่บ้านผมเคยตั้งอยุ่มนะ
ยังตั้งแล้ว
บ้านผมตั้งเนี้ยแหละบ้านผม
กำลังตั้งเดี๋ยวจะพุ่งแล้ว
ผมเคยตั้งเนี้ยแหละ ตั้งตัวบอกเลย
ตุ่ม
ไปตั้งตัวบอกเลย ไปตั้งตัวแน่
ปิด ปิดหูแค่ดอกแรกแค่นั้นแหละ
ปกติจะระเบิดข้างบนไม่ใช่เหรอ
เปิดอีกอะ
<laughs> ก็อะไรกันกันนะแม่มันดังมาก
จะไปเสียงอะไรคะ
ไม่ต้องหันหน้าข้างหลังจริงจะดูเสียงข้างหลังมองเห็นแล้ว
ข้างหลังอ่ะ
หันหน้าจะมองเห็นแล้ววันเนี้
บอกเลยมีกรี๊ดอ่ะพวกที่แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยวิ่งมา
ได้ เราต้องเห็นข้างหลังนะอย่าเห็นข้างหน้า
อย่านะ ไกลแล้ว
นี่ไง นี่ไง
ไม่ไหนวะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อ้อมกอด รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
หมดแล้ว
ไม่อยาก
ยัง
ยังเอ้ยมันยังมีจุดๆอะไรตรงนั้น
จาก ไปไกล
เพราะว่าเสียงกรุงเทพได้
แม้เพียงครึ่งวัน
หมดแล้วแหละ
ไม่รู้
แล้วเมมเลข
ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตา
เมมเลขไว้แล้ว
ใกล้ตา
แม่
ให้ดวงใจ
น้ำตกน้ำตก
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
เอ้ยยัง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 
ไอ้ข้างบนน่ะ
อิ่มใด
โอ้โอ้โห มันนะ ไฟอ่ะไอ้ไฟอ่ะน่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อิ่มใจ รักลูกหลับ
ตรงไฟอ่ะน่าอยู่ตรงไฟ
น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร
เออเนี่ย
น้ำตกน้ำตก
พร่ำเตือน
เนี่ย
พร่ำสอน
อันนี้สวยอันนี้สวย
สอนสั่ง
น้ำตก
ให้เจ้าเป็น
เอ้ย
เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
นี่ไง อันนี้ก็สวยอ่ะ
ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะ
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
สว่างนะเห็นไหม
ระว่าง
ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
เอาละหมดละ
ใช่ เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ
ต่อบ้องต่อบ้อง ต่อบ้องต่อบ้อง
ไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน
พะเนียง
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ของพี่ไม่น่าเจอใช่ป่ะของพี่อะที่พี่ทำ
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
เอฟเฟกต์
ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี
มาแล้ว
พลัง
หยุดแล้ว
ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ไง ต้ม
เพียงอิ่มท้อง ที่
เดี๋ยวดู
รำร้องเพราะต้องการ
ที่มันมีอะไรของเขา
ไออุ่น ไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนม จากอกให้ลูกดื่มกิน
ปาล์ม6 นิ้ว
แรงอ่ะ
หมด หมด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 
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานพลุด้วยครับ ไม่ทราบเหมือนกัน